ดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ N2S Channel คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ grip นะครับ ซึ่งงานไม้หรือว่างานเหล็กเราก็สามารถใช้ grip ตัวนี้ได้ยี่ห้อของ IRWIN นะครับ ซึ่งผมใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความประทับใจนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลือกใช้ Quick Grip ตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือ ตัว body ของเขานะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับ เวลาเราจะหนีบนะครับ ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หรือเราจะค่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันเร็วนะครับ สะดวกแล้วก็เราสามารถใช้ได้มือเดียวนะครับ เนี่ยได้มือเดียวนะครับ ถ้าจะให้เร็วเลยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองเขานะครับ สมมติว่าเวลาเรา นี่นะครับ เป็นตัวรองสมมติว่าเราวางพาดกับพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เสมอหรือว่าชนนะครับ เวลาเราตั้ง แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เราสามารถถอดออกได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสปริงนะครับ มีสปริงอยู่เราก็ คลายสปริงออกให้หมดนะครับ ถอดออกได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปเหมือนเดิม ซึ่งหันได้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสปริงตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปครับ เพื่อที่จะได้แน่นๆนะครับ แล้วก็คอยเช็คดูก่อนนะครับ หยิบเข้าไปดูนะครับ หลังจากเข้ามาสนิทแล้วเนี่ย เพื่อให้ความมั่นใจนะครับ เราก็ กดตัวนี้บีบเข้าไปอีกนะครับ บีบจนตึงมือนะครับ เห็นไหมครับ แน่นนะครับ แทบไม่ขยับนะครับ นี่นะครับ ข้อดีที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้รวดเร็วนะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ผมจะลองถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ ง้างออกมาเลยนะครับ ถอดได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นแป้นช่วย ขยายเวลาเราจะทำการหนีบหน้าไม้ต่างๆนะครับ มันก็จะได้ความลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้สีเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ในการปรับเอียงนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเอียงองศาได้นะครับ เราก็ นี่นะครับทำการเลื่อน นะครับเลื่อนได้นะครับ พอเราคลายล็อกแล้วนะนี่ครับ สามารถ ปรับเอียงได้นะครับ อันนี้ผมปรับตรงก่อนนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็น ร่องเป็นรูเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวัดดูนะครับว่า ความกว้างนะครับ ของ ระยะที่จะหนีบไม้นะครับตัวนี้จะประมาณเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15.5 นะครับ หนีบเข้าไป แน่นนะครับไม่หลุดนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวโยกให้ดูเลยนะครับ ซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับ การทำงานที่ต้องการความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วนะครับ IRWIN Quick Grip ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราไปได้มากเลยนะครับแล้วก็สินค้าเขาก็มีคุณภาพนะครับ ใช้งานง่ายครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับหากมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นก็ขอเชิญมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ และขอฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ